คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออก
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณพยาวพรหมสถิตศรัทธาของคุณสรินทีนาบำรุงศรัทธาของคุณสรีลาศรีแสงและศรัทธาของเด็กชายชาลีโจรนาบำรุงร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับและขอให้กุศลผลบุญจากการที่รับเป็นเจ้าภาพร่วมกันส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงมหากุศลจากการที่ร่วมกันให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณพยาวพรหมสถิตให้คุณสรินทีนาบำรุงให้คุณสรีลาศรีแสงให้เด็กชายชาลีโจรนาบำรุงทุกท่าน ขอจงได้มีความสุขกายสุขใจพร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณสำราญจันทรพิทักษ์ศรัทธาของคุณประเทืองมิลินทางกูลศรัทธาของคุณรัตนาเยี่ยมสำรวยศรัทธาของคุณละเอียดสวงขันและศรัทธาของคุณอุไรวรรณสุนทรมาลัยร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุด้วยกันนะครับแล้วคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้ว ขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
ระวังตรงที่บุญมียี่สิบอย่าง คนรู้จักบุญอยู่อย่างเดียวนั่นหมายถึง ต้องเอาเงินให้เขาใส่ซองให้เขาไป นะและคนมาบอกบุญจำไว้เลยนะมาบอกบุญก็คือมาขอเงิน นะฮะเรื่องจะมาบอกนี่รักษาศีลกันนะพวกเราเช้าขึ้นมารักษาศีลหรือเปล่าผมเนี่ยรักษาศีลตั้งแต่รักษาศีลมาในชีวิตมันดีขึ้นจึงได้มาถามเป็นห่วงใยอยากจะมาเชิญชวนคุณรักษาศีลนะ มีไหมฮะเจอไหม นะเห็นไหมสั่นหน้ากันเป็นแถวเลย <laughs> ไม่มี คนเรื่องจะมาบอกบุญเราแบบไม่ต้องเสียเงินไม่ต้องควักกระเป๋านี่หายากที่สุดเลยนะเชื่อไหมล่ะ นะดีไม่ดีนะถามว่าในถุงอะไรนะซอง นะเนี่ยที่สำนักเรา วันทำบุญฉลองโอ้โหแกเอามากระสอบหนึ่งเลย เอามากระสอบหนึ่งเลยนะไม่ใช่นิดหน่อยนะแกกะคนหนึ่งพันคนน่ะก็เอามาพันซองเลยใส่กระสอบมาเลย นะกลางคืนตอนเย็นมาติดต่ออาจารย์ผมจะขอให้อาจารย์ช่วยแจกซอง ให้หน่อยบอกเฮ้ยไม่ได้ที่นี่ไม่มีการแจกซองนะฮะ ไม่มีการแจกซองไม่รับแจกและห้ามแจกด้วย นะบอกซะเลยนะห้ามแจกนะโอ้ยเลยผมมาหนักขนาดเนี่ยผมจะทำยังไงอ่ะเอ้าคุณขนมาได้คุณก็ต้องขนกลับได้สิ โอ้ยแกมาถามผมอ่ะแล้วผมจะทำไงเนี่ยผมมาหนักเนี่ยอ้าวผมบอกคุณเอามาได้คุณก็ต้องเอากลับได้ โอ้โหแกเคืองเรานะวันนั้น เคืองตั้งใจมาอย่างแรงกล้าเลยจะเอาซองมาให้ช่วยแจก นะ แล้วก็ทำบุญกับวัดด้วยไม่ใช่ของผมเนี่ยเป็นของวัด แต่ผมไม่ได้ประกาศให้คุณเอามานะผมก็บอกคุณเอามาเองคุณก็ต้องเอากลับเองนะ ผมบอกเนี่ยแล้วรู้ไหมว่าแจกซองเรี่ยไรผิดกฎหมายนะ นะขู่เลยบอกผิดกฎหมาย เรื่องจริงนะผิดกฎหมายนะเอาซองเซิงมาไล่แจกเขาเนี่ยนะฮะ เขาเอาเรื่องได้นะนะ เพราะนั้นก็ การพิมพ์ซองแจกนอกออกนอกสถานที่เนี่ยต้องมีใบอนุญาตก่อนนะครับ ฉะนั้นบ้านเรามีรถลามาไล่แจกเราขอใบอนุญาตก่อน นะพอบอกขออนุญาตบอกไม่เป็นไรครับมันกลับเลย <laughs> อ่าอย่างเงี้ยมิจฉาชีพหากินกันนะ เอาลูกนิมิตใส่ท้ายรถอ่า อ่าพระหรือไม่พระไม่รู้นะนั่งถือไอ้ไม้พระพรมน้ำมนต์ท้ายรถนะก็มีริ้วล้อลิ่งลายแจกซอง นะผมก็ถามเลยว่า ขออนุญาตถูกต้องตามกฎหมายหรือยังเนี่ยนะ มันไม่พูดด้วยมันมันไปเลย <laughs> อันนี้ครับ นะ เพราะนั้นทุกวันนี้ นะเรารู้จักคำว่าบุญเนี่ยน้อยเหลือเกิน นะรู้จักคำว่าบุญหมายถึงการเลี่ยรายใส่ซองแล้วก็มากทั่วไปเลย ทั่วไป เพราะฉะนั้นก็ให้เราได้เข้าใจนะคำว่าบุญเนี่ย เนี่ยมีอยู่ถึงสิบอย่าง นะ กุศลอีกสิบอย่างทั้งบุญทั้งกุศลรวมกันแล้วยี่สิบอย่างเลือกทำเอาครับ อย่างนี้ยังไม่พร้อมก็บอกว่ายังไม่พร้อมแต่ถ้ารักษาศีลพร้อม ทานเนี่ยยังไม่พร้อมบอกอย่างนั้นถ้าเราไม่เต็มใจทำนะ เอาเราเลือกได้นี่นะ ฉันไหว้คุณฉันก็ได้บุญแล้วนะ นะใช่ไหม อ่าคุณไหว้ผมแล้วผมก็ไหว้ตอบคุณผมก็ไหว้บุญได้บุญแล้วนะ นะผมเลือกทำไอ้ที่ที่ผมเต็มใจทำนะบอกเขาอย่างนั้นอ้าวเราได้บุญด้วยแนะนำเขาจะไหม บุญมีตั้งยี่สิบอย่างอ่าบุญมีสิบกุศลมีอีกสิบรวมเป็นยี่สิบ นะ เพราะฉะนั้นทั้งบุญทั้งกุศลก็ล้วนเป็นความดีทำเถอะครับ แต่ว่าทำในโอกาสอันควร นะเหมาะสม แล้วก็ทำทั้งทีก็ให้มีปัญญาประกอบ นะอันนี้ก็ เป็นเรื่องของคนที่ได้เรียนได้ศึกษานะ ทำบุญทั้งทีก็ให้มีปัญญาประกอบ เช้าขึ้นมาเราได้บุญแล้วใช่ไหมเพราะเรามีปัญญา รู้ว่าบุญมันตรงไหน นะทำอย่างไรรีบทำก่อนแล้วเช้าขึ้นมาก็ทำภารกิจส่วนตัวแล้วก็นะ สมาทานศีลห้าหรือบางคนถามมาเนี่ย ถามว่าอาจารย์ผมไม่ต้องทำภารกิจส่วนตัวตื่นขึ้นมาผมสมาทานศีลก่อนเลยได้ไหมได้ และทำไมต้องทำเงินผมไม่แน่ใจว่าตอนที่ออกจากห้องนอนไปห้องน้ำจะตายระหว่างทางหรือเปล่า บอกดีทำไปเถอะ <laughs> นะคนเก่งกว่าเรามีนะอย่าคิดไปอย่างอื่นนะเขาได้แสดงเขาเก่งกว่าเรา เขาบอกมันไม่แน่นอนนะออกจากที่นอนไปเข้าห้องน้ำทำภารกิจส่วนตัวยังไม่สมาทานศีลเกิดตายซะตรงนั้นก็เลยไม่มีศีลว่าเพื่อไม่ประมาท นะลืมตาปุ๊บสมาทานศีลก่อนเลยนะเอาเถอะทำไปเถอะ ตามตามสบายขอให้ได้ทำกันเลยกันใช่ไหม และผมก็บอกว่า มันเหมือนอย่างกับเราเนี่ยนะฮะ ในการแต่งตัวก็ถือว่าเป็นความดีความงามใช่ไหม นี่ในการแต่งตัวของคนเรามันอยู่สองอย่าง อาบน้ำซะก่อนเลยค่อยแต่ง นะ กับแต่งโดยที่ไม่ต้องอาบเออมาเราแห่งไหนมันดีกว่ากันนะ เขาก็บอกอาบก่อนดีกว่าเออนั่นแหละที่ให้ทำภารกิจส่วนตัวก่อนสมาทานศีลน่ะก็เหมือนกับเราอะนะอาบน้ำให้เรียบร้อยกันแล้วค่อยแต่งตัว ผมก็เอาแบบอย่างมาจากไหนรู้ไหม นะพระมหาชนก ระหว่างแหวกว่ายอยู่ในมหาสมุทรแงนดูพระจันทร์เต็มดวงรู้ว่าวันนี้ คือท่านท่านเรียนจบ นักขัตฤกษ์รู้อ๋อวันนี้เป็นวัน วันเพ็ญ นะวันพระ ก่อนที่ท่านจะสมาทานท่านทำไงฮะ บ้วนปากซะก่อน เห็นไหม ว่าเออแม้การแหวกว่ายอยู่ในมหาสมุทรรู้ว่าวันนี้เป็นวันพระจันทร์เต็มดวงเป็นวันพระก่อนที่จะสมาทานศีลท่านยังทำความสะอาดปากซะก่อน ทำไมต้องทำความสะอาดปาก เพื่อให้ปากที่จะกล่าวคำว่า ข้าพเจ้าขอเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์เป็นต้นนั้น กล่าวด้วยความสะอาดปาก ปากสะอาด รองรับศีลเห็นไหม อ่าท่านเป็นบัณฑิตนะ และเราจะไม่เอาอย่างบัณฑิตเหรอ เอาละจะไม่อาจะไม่ทำภารกิจส่วนตัวเพื่ออย่างนั้นก็ไม่เสียหายแหละไม่ว่าอะไรแต่ว่าบัณฑิตเขาทำอะไรเขามีเหตุผลใช่ไหม มีเหตุผลว่าเออต้องบ้วนปากแปรงฟันซะก่อนเพื่อให้ปากฟันเนี่ยนะเป็นฐานรองรับ นะศีลอันบริสุทธิ์ปากบริสุทธิ์ปราศจากสิ่งสกปรกปราศจากกลิ่นไม่ไม่สะอาดใช่ไหม นะให้เป็นฐานรองรับศีลนั่นคือการสมาทานศีลก็เป็นบุญเป็นกุศลนะ การเจริญภาวนา ก็เป็นบุญเป็นกุศล นะให้ทานก็เป็นบุญรักษาศีลก็เป็นบุญ นะทำสมาธิหรือวิปัสสนาก็เป็นบุญ นะนี่คือบุญ นะ ต่อไป นะ แสดงคารวะ อ่อนน้อม นะ เขาไหว้มาเราก็ไหว้ตอบเขาไป หรือเขาไม่ไหว้มาเราก็ไหว้เขาไป เราก็ไหว้กับบุคคลเช่นไร ผู้ที่เจริญด้วยอายุนั่นแสดงเขาแก่กว่าเราก็ควรไหว้ นะผู้เจริญด้วยคุณวุฒิคือคุณความดีแม้เขาจะอ่อนกว่าเราแต่เขาตั้งอยู่ในศีลอยู่ในธรรมเขามีธัมมะมีจริยาวัตรดีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ก็ควรไหว้เขาก่อน นะหรือผู้ที่เจริญด้วยชาติมันหมายถึงเกิด มาในตระกูลสูงกว่าเรา พระราชามหากษัตริย์นะ พระบรมวงศ์นุสาวงศ์นี่ก็ ล้วนแต่เป็นผู้ที่เจริญด้วย ชาติวุฒิบุคคลเหล่านี้ควรเราเราควรไหว้เขาก่อน นะฮะ <coughs> ผมเคยถือเป็นสัจจะเลยนะ เจอคนที่เขาไหว้เราก่อนนี่ผมรู้เลยว่าผมแพ้ความดีเขา อ่าทำใจไว้ครับไม่เชื่อทดลองนะ ถ้าเราไหว้เขาก่อนได้เมื่อไหร่แล้วแล้วก็นั่นหมายถึงผู้ที่เจริญด้วยคุณวุฒิวัยวุฒิชาติวุฒินะเขาเราไหว้เขาก่อนได้นี่ เราสบายใจ เพราะเราได้ทำบุญก่อนเขา ถ้าเขาไหว้เราก่อนเราไหว้ทีหลังเราแพ้เขาเขาทำบุญก่อนเราเราทำทีหลังเขาทำใจอย่างนี้ครับ แล้วมันจะขยันไหว้ อ่านั่นแหละครับ เพราะการไหว้การคารวะการอ่อนน้อมผู้ที่เจริญด้วยคุณวุฒิวัยวุฒิในชาติวุฒินี่ เป็นบุญ นะอย่าขี้เกียจทำเลยครับแม้เพียงเล็กน้อยก็ให้ทำไงเห็นไหม การช่วยเหลือกิจการปริยัติปฏิบัติ นะใช้คำว่ากิจการกุศลก็ยังไม่กว้างเลยเจาะจงลงไป ช่วยเหลือกิจการปริยัติ ปฏิบัติ นะเช่นงานเผยแผ่ธรรมะ งานสอนธรรมะนะ งานที่เกี่ยวข้องกันกับเผยแผ่คำสั่งสอนของพุทธเจ้านี่งานปริยัติงานศึกษางานเผยแผ่ นะก็เป็นบุญหรือ บุญหรืองานเกี่ยวข้องกิจกรรมเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติก็เป็นบุญการช่วยเหลือนะ นะก็เป็นบุญ แต่ก่อนนี้อยู่ที่ เรียนเก่านะฮะไม่เอ่ยชื่อ นะเช้าขึ้นมานี่ผมต้องมาถึงก่อน มาถึงก็มาจัดโต๊ะวางจัดเก้าอี้จัดจอฉายอะไรอะไรเนี่ยนะ เพราะเราถือว่าเรามาทำบุญ แล้วคนที่มาเรียนเขาก็รอรอยืนคอยให้เราจัด นะเราก็นึกได้ว่าเออเราไม่ได้บอกเขา <coughs> ไม่ได้บอกเขาว่าการทำ ทำความสะอาด การจัดโต๊ะจัดเวทีต่างๆแล้วเนี่ย นะนี่เกี่ยวข้องกับการเรียนเนี่ยมันได้บุญ ผมก็เลยบอกเขาเนี่ยเรียนมาถึงตรงนี้พอดีบอกเขาพอรุ่งขึ้นวันอาทิตย์เนี่ยผมมาไม่ทันอ่ะ เขาจัดกันเต็มเรียบร้อย <laughs> นะบางคนเอาเอาเงินให้พานโลงเนี่ย ซื้อแฟบล้างเนี่ยเห็นไหม เราก็รู้ได้ทันทีว่าเออเนี่ยนะเรากันกินคนเดียวมาตั้งนานเพิ่งจะมาบอกเขา <laughs> พอเขารู้เขาก็มาช่วยกันจัด นะจัดโต๊ะจัดเก้าอี้ทำความสะอาดนะ นั่นแหละครับ ให้รู้ด้วยว่า นั่นก็เป็นบุญช่วยเหลือกิจการที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาการปฏิบัติ นะนั่นแหละเป็นบุญนะ อ่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาอะไรที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติอะไรที่เกี่ยวข้องกับการทำความดีช่วยเขาเถอะครับ แล้วให้ช่วยด้วยทำความรู้สึกว่าเรามาทำบุญ นะตรงนี้ได้บุญ อ่าประการที่หกการอุทิศส่วนกุศล เนี่ยเมื่อเช้าก็ถามไหมไหม อ่า อุทิศส่วนกุศลก็คือการให้การให้นี่มีสองอย่างนะ ให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว กับให้แก่ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ ให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าเขาจะได้หรือไม่ได้ นะ เราไม่รู้หรอกว่าเขาจะได้รับหรือไม่ได้รับแต่จงให้ไปเถอะครับ อุทิศไปเถอะ นะ อุทิศไปเถอะเขาจะได้รับหรือไม่ได้รับ แต่ที่เราอุทิศเนี่ยเราได้บุญถูกต้องไหม เราทำบุญเนี่ยเช่นให้ทานเราได้แล้วให้ทานพอมาอุทิศส่วนกุศลเนื่องจากให้ทานอีกทีนึงเราได้อีกแล้วได้เป็นบุญประการที่สองฉะนั้นอย่าห่วงว่าเขาจะได้รับหรือไม่ได้รับ เพราะการอุทิศก็เป็นบุญอย่างหนึ่งขอให้ทำ นะส่วนผู้ที่รับจะได้หรือไม่ได้เราไม่มีญาณวิถีอย่างรู้ได้ นะฮะ ผู้ที่จะได้รับได้ นะฮะ นะสำหรับผู้ที่ตายไปแล้ว ก็คือบุคคลที่ อยู่ในฐานะภาษาธรรมะเรียกว่าอยู่ในฐานะ ฐานะที่รับได้ก็คือ เนี่ยผู้ที่ไม่มีบุญ ที่จะไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ นะ อยู่ในฐานะที่รับได้ก็คือ ประเภทเปรต ตายแล้วไปเป็นเปรต แต่ก็เป็นเปรตสัมมาทิฏฐินะ อ่าอย่างเป็นมิจฉาทิฏฐิตายแล้วไปเป็นเปรตไม่รู้จักคำว่าบุญ ไม่รู้จักว่าทำยังไงจึงจะให้ได้บุญ พอไม่รู้ปุ๊บก็รับเสวยทุกขเวทนาตลอดไปจนกว่าจะหมด บาปหมดกรรมเก่า นะฮะ แต่ว่าผู้ที่เป็นสัมมาทิฏฐิ นะ มีความรู้มีความเข้าใจว่าบุญคืออะไร ทำอย่างไรจึงจะได้บุญ นะ เขาไปเกิดเป็นเปรตด้วยความประมาทเพราะมีกิเลสเข้าครอบงำจิตใจตายจากมนุษย์แล้วไปเกิดเป็นเปรต พอไปเกิดเป็นเปรตเขาก็รู้ว่าไม่มีบุญอะไรช่วยเขาได้เลย มีทางเดียวที่จะได้บุญ ก็คืออนุโมทนาบุญที่ญาติอุทิศมาให้ เขาก็รอเมื่อไรญาติจะอุทิศบุญมาให้ รออนุโมทนา นี่แหละครับอยู่ในฐานะที่รับได้ ถ้าเขาอนุโมทนาจากที่เราอุทิศเมื่อใด นะเจตนาที่อนุโมทนานั้นเป็นกุศลเขาเรียกว่าได้บุญได้บุญก็คือกุศลจิตมันเกิด พอกุศลจิตเกิดกุศลจิตนั้นก็มีวิบากคือผล ได้รับทันที ฉะนั้นเขาก็ต้องทำนะฮะ เปรตทั้งหลายเหล่านั้น เขาต้องทำ ทำอะไรทำการอนุโมทนาที่เราอุทิศไปให้เราอุทิศก็ได้บุญเขาอนุโมทนาเมื่อไหร่เขาก็ได้บุญ ต่างคนต่างทำนะฮะไม่ใช่เราทำแล้วเขาได้ไม่ใช่เราทำแล้วอุทิศไปให้ถ้าเขาไม่อนุโมทนาเขาก็ไม่ได้ เขาต้องอนุโมทนาจึงจะได้ ได้ตรงนี้ได้อะไรได้กุศลจิตเกิด เมื่อกุศลจิตเกิดกุศลที่เกิดนั้น มีวิบากคือผลเขาจะได้รับผลทันทีเพราะไม่มีบุญอื่นให้ผลก็รอบุญที่เราอุทิศไปให้นั่นแหละให้ผลทันทีครับ นี่คืออุทิศไปให้ผู้ที่ตายแล้วเขาจะได้รับหรือไม่ได้รับเราไม่มีญาณวิถีอย่างรู้แต่ขอให้ทำไปเถอะเพราะเราทำเราก็ได้ นะฮะ ประการที่สองคือ ผู้ที่ยังไม่ตายยังมีชีวิตอยู่ เช่นพ่อแม่พี่น้องญาติหรือเพื่อนฝูง นะฮะถ้าพ่อแม่เป็นชิดมิจฉาทิฏฐิเขาไม่ยอมอนุโมทนาเขาก็ไม่ได้เหมือนกัน เราทำบุญไปแล้วถึงบ้านแม่ ไปทำบุญมานะ ขอแบ่งส่วนบุญให้แม่นะ ถ้าแม่อนุโมทนาลูกสาธุลูกแม่ได้ ถ้าแม่ยังเฉยไม่รู้เรื่อง นะ แม่ก็ไม่ได้ เพื่อนก็ไม่ได้ญาติก็ไม่ได้เหมือนกัน นะตอนที่ผมเป็นเด็กๆเนี่ย เนี่ยไปกับพ่อเดินผ่านหน้าบ้านใครก็รู้จักกันก็หยุด หยุดแล้วก็ บอก ไปทำบุญมา เอาบุญมาฝากนะเจ้าของบ้านลงนั่งทันทียกมือสาธุ นี่ภาพยังเห็นติดตา นะฮะ นั่นเขาเคารพในบุญ นะ นั่งลงยกมือสาธุนั่นเขาได้บุญ เราเป็นผู้ให้ก็ได้ เขาเป็นผู้รับคือรับว่าสาธุสาธุก็แปลว่าดีแล้วชื่นชมกับการทำบุญของเรานั่นแหละเรียกว่าอนุโมทนาเข้าใจไหม การแสดงความรู้สึกชื่นชมแล้วกล่าวคำว่าสาธุนั่นแหละเรียกกันว่าอนุโมทนาบุญเจตนาที่ชื่นชมในการทำบุญเนี่ย เขาเรียกกันว่าอนุโมทนา ฉะนั้นใครมาบอกกับเราว่าไปทำบุญนะ นำบุญมาฝากนะ อย่าไปบอกเขาว่าเอาของแกวางไว้ตรงนั้นแหละ มันเกิดอกุศล เราก็ยกมือ อนุโมทนาสาธุแสดงความชื่นชมที่เขาทำความดี เข้าใจไหมฮะ เพราะบุญข้อใดข้อหนึ่งก็ตามเขาทำแล้วเขาได้ แต่เขาไม่ได้ได้เพียงอย่างเดียวเขาบอกให้เราด้วยว่าขอแบ่งความดีด้วยนะ เราก็สาธุเราก็เลยได้ ได้บุญจากการอนุโมทนานะ เนี่ยการอุทิศส่วนกุศลเนี่ยแบ่งส่วนกุศลเนี่ย แบ่งได้สองสองอย่างนะให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว กับผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ นะ อ่ะ ประการที่เจ็ด นะ บุญ นะ จากการอนุโมทนาเนี่ยไหมรับส่วนบุญเข้ามาอนุโมทนาส่วนบุญรับส่วนบุญ ยินดีในบุญกล่าวคำอนุโมทนาสาธุก็ได้บุญ ประการที่แปดตั้งใจฟังธัมมะ เทศนาแปลว่าชี้แจง ผู้ที่ชี้แจงธัมมะอธิบายธัมมะบอกธัมมะหัวข้อธัมมะที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้เนี่ย นะตั้งใจฟัง ก็ได้บุญชี้แจงอธิบายก็ได้บุญ เพราะฉะนั้นวันนี้อย่างวันนี้เราท่านทั้งหลายมากันเนี่ยนะ ให้ทำใจว่าเรามาทำบุญใช่ไหมฮะ นะ มาทำบุญ ทำกี่อย่างเนี่ย นั่งฟังตั้งใจฟัง นะฮะ ตั้งใจฟังนี่ก็ได้บุญ ตั้งใจพูดตั้งใจอธิบาย ก็ได้บุญ ฉะนั้นผมก็มาทำบุญ ท่านทั้งหลายก็มาทำบุญ ผมมาทำบุญด้วยการ เทศนาคือชี้แจง นะท่านมาทำบุญด้วยการตั้งใจฟัง นะ ตั้งใจฟัง มนสิการก็คือตั้งใจฟัง โยนิโสมนสิการเนี่ยนะฟังแล้วก็
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณพยาวพรหมสถิตศรัทธาของคุณสรินทีนาบำรุงศรัทธาของคุณสลีลาศรีแสงศรัทธาของเด็กชายชาลีโจรนาบำรุงร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับแล้วคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนวันพรุ่งนี้ จะเป็นศรัทธาของคุณสำราญจันทรพิทักษ์ศรัทธาของคุณประเทืองมิลินทางกูลศรัทธาของคุณรัตนายิ้มสำรวยศรัทธาของคุณละเอียดสวงขันและศรัทธาของคุณอุไรวรรณสุนทรมาลัยร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับแล้วคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่คุณพยาวพรหมสถิตคุณสรินทีนาบำรุง และคุณศรีคุณสลีลาศรีแสงเด็กชายชา ลีโจนาบำรุงและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกันสวัสดีครับ
ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษา พระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย